เป็นเนื้อร้ายแล้ว ธรรมดาเนื้อร้ายให้เราคิดแม้จะอยู่ในมือในอวัยวะเรา มือเราเป็นแผลตรงไหนเป็นเนื้อร้าย รักษาไม่หายเขาต้องตัดออก ถึงจะเสียดายขนาดไหนก็ต้องตัดออกถ้าเอาไว้ จะทำอันตรายต่ออวัยวะส่วนอื่นที่มีคุณค่ามากเต็มตัว ต้องจะตัดออกนี่ตัวของเรา <coughs> มาทำการทำงานกับเจ้ากับนายก็เช่นเดียวกันอย่าทำตัวเป็นเนื้อร้ายต่อเพื่อนต่อฝูงต่อเจ้าต่อนาย ให้มีความซื่อสัตย์สุจริต เจ้านายให้เท่าไหร่ให้เก็บหอมรอมริบตามที่เกิดที่มีขึ้นมาทุกอย่างทุกอย่างอย่าลืมเนื้อลืมตัวให้ลูกหลานทั้งหลายจำเอาไว้นะ แล้วก็ส่งไปทางบ้านทางเรือน พี่น้องลูกหลานญาติมิตรพ่อแม่ของเรามีความหวังเต็มตัวเต็มหัวใจรอเราอยู่แล้ว ได้มามากน้อยเพียงใดให้เก็บหอมรอมริบอย่าเตะเตะเร่ร่อน แล้วจะทำให้เสียสมบัติและเสียคนไปนี่ข้อสำคัญให้ลูกหลานทั้งหลายจำเอาไว้ให้มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน ต่างคนต่างมานี่มีพ่อมีแม่ด้วยกัน เมื่อมีพ่อมีแม่เหมือนกันแล้วสายเกี่ยวโยงกันด้วยความสนิทติดพันกันด้วยความดีให้มีต่อกันอย่าความชั่วช้าลามกเป็นพิษเป็นภัยมาประสับประสานกันมันจะกลายเป็นระเบิด ระเบิดเป็นยังไงโยนไปตรงไหนชิบหายที่นั่นคนไม่ดีคนมันเป็นระเบิดเป็นคนเป็นพิษเป็นภัยไปที่ไหนเพื่อนฝูงเกาะไม่ติดเกาะไม่ติดตกลงคนผู้นั้นไม่มีใครคบค้าสมาคมอีกเหมือนกัน ให้ลูกหลานพยายามรักษาตัวให้ดี การเก็บหอมรอมริบไว้สำหรับใช้สอยในความจำเป็นของตนก็ให้เก็บไว้อันไหนที่จะเก็บไว้เพื่อประโยชน์อันใดก็ให้แยกให้แยะไว้ด้วยดีอย่าเห็นแก่ได้ได้มาปั๊บปุ๊บหายหมดหายหมดหายหมดไม่มีเหลืออย่างนี้ใช่ไหมล่ะนะ เอาละเพียงเท่านี้สอนลูกสอนหลานให้จำทุกคนทุกคน หลวงตาเหนื่อยมากนะวันนี้สอนลูกสอนหลานอย่างนี้ให้พากันจำเอา
ตักขอไว้บูชาชานหมากขอไว้บูชาได้ไหมครับ
เอาไปบูชาแล้วพุทโธไปบูชานะ พุทโธเลิศเลยคำหมากไม่เลิศเลยเป็นของทิ้งแมวละนี่ละอันไหนไม่ดีหลวงตาก็เตือนอันไหนมีคุณค่ามากก็บอกให้ถือผลถือประโยชน์อันนั้นนะ เรื่องนี้ก็พูดเท่านั้นแหละนะแล้วต่อไปนี่จะให้ศีลให้พรลูกหลานเจ้าภาพทุกคน
ถวายผ้าป่าก่อนนะครับ
เอาถวายมาสักพระบาท มันเหนื่อย